โอเคมาสวัสดีน้องทุกคนครับผมโอเคครับวันนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดเก็บข้อสอบมาฝากทั้งหมดกี่ข้อนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกข้อครับเดี๋ยวมาฝากกันทั้งหมดหกข้อเลย อ่ะข้อสอบวันนี้เป็นข้อสอบเขาเรียกว่าเป็นข้อสอบแข่งขันของม .หนึ่ง อะเนาะอ่าจะเรียกข้อสอบ Tedet ก็ได้เนาะ Tedet หรือบางคนอ่าน Tedet ก็ได้แล้วแต่เนาะแล้วแต่อ่าในการเรียน ที่ดีที่สุดเนี่ยนะก่อนที่พี่จะเฉลยเนี่ยอยากจะให้พอสหน้าจอไว้แล้วก็ฝึกทำก่อนก่อนที่จะเฉลยจะมีประโยชน์ที่สุดเลยแล้วก็ลองมาดูครับว่าไอตอนที่เฉลยแล้วกับตอนที่เราทำเองเนี่ยได้คำตอบเท่ากันไหมอย่าอย่าเพิ่งดูปื๊ดผ่านไปมันก็จะจบไปโดยที่แบบอ๋อมันง่ายถูกปะแต่ว่าถ้าเราได้ฝึกทำแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนการเรียนรู้สองรอบเลยนั่นเองโอเคครับมาอ่านโจทย์กัน บอกว่าให้ A B C D เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนี่ปึ๊บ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 ง่ายมาก จงหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงาก็คือตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ โอเค หลักการของแรงเงาครับก็คืออะไรครับทั้งหมดลบที่ไม่ได้แรงเงานั่นเองอ่ะแรงเงา ทั้งหมดก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกปะอ่ะโทษทีพื้นที่สี่เหลี่ยม A B C D นั่นแหละ A B C D อ่าพี่ก็ลบพื้นที่ตรงนี้ไปครับพื้นที่รูปที่หนึ่ง พื้นที่รูปที่สอง พื้นที่รูปที่สามพี่แอบไปหาไอ้ตรงนี้มาก่อนหนึ่ง สอง สามแล้วก็เอามาลบออกจากสี่เหลี่ยมอันนี้โอเคเนาะ ตรงนี้ครับยาวยี่สิบถูกป่ะสิบสองกับแปด ยี่สิบแสดงว่าตรงนี้ก็คือยี่สิบ โอเค ตรงนี้ยาวเท่ากับสิบหก เนาะ โอเคเคลียร์เนาะ เอ่อเพราะฉะนั้นรูปที่หนึ่งครับอ่ะรูปที่หนึ่งมาหากัน รูปที่หนึ่ง เป็นรูปอะไรเอ่ย ก็คือสามเหลี่ยมปกติถูกปะรูปนี้ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเนาะ เศษหนึ่งส่วนสองครับฐานคือหกสูงคือยี่สิบ อืมตัดปุ๊บได้สิบแสดงว่ารูปที่หนึ่งก็คือหกสิบก็เก็บเอาไว้ ต่อไปรูปที่สองครับรูปที่สองคือรูปนี้ ปึ๊บ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเหมือนเดิมเลยจริงๆถ้าน้องแม่นแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้แบบนี้ให้ดูกันเนาะฐานคือสิบสองสูงคือสิบถูกปะตัดปุ๊บเป็นหกก็จะได้เป็นหกสิบ แบบเมื่อกี้ครับที่พี่บอกว่าถ้าเราเริ่มคล่องแล้วเนี่ยเราเอาสองไปตัดเลยก็ได้อ๋อหกแล้วก็คูณปุ๊บมันก็เป็นหกสิบได้เลย จะได้ไม่ต้องมาตั้งสมการโอเค อันนี้ก็เหมือนกันครับรูปนี้ก็เหมือนกันเอาสองไปตัดปุ๊บเป็นแปด แปด แปด หกสิบสี่ได้เลยก็จะได้ไม่ต้องตั้งสมการอีก แต่ถ้าอยากจะตั้งให้เรียบร้อยก็คือต้องตั้งแบบนี้ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน แล้วก็คูณสูงแบบนี้ปุ๊บไปตัด ก็จะได้หกสิบสี่ โอเค เราก็มาตั้งสมการตรงนี้ครับ พื้นที่แรงเงาก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมลบรูปที่หนึ่ง บวกรูปที่สองบวกรูปที่สามอ่ะ โอเคปะ ตรงนี้สามรูปเนี่ยครับบวกกันก็คือหกสิบ หกสิบ หกสิบก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบบวกอีกสี่คือหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อันนี้โอเคเนาะอ่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะโทษทีแหมติดสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วสี่เหลี่ยมมันคือเท่าไหร่นะกว้างสิบหกยาวยี่สิบก็คือสิบหกคูณยี่สิบถูกไหม ลบด้วยหนึ่งแปดสี่ ก็จะได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยยี่สิบ ลบหนึ่งแปดสี่ โอเค นี่ครับลบกันปุ๊บได้หก ยืมมาเหลือหนึ่งถูกปะ ไปลบกับแปดคือสามแล้วก็เป็นหนึ่งนั่นเองก็คือหนึ่งสามหกตารางเซนติเมตรครับผมก็จบ โอเคข้อหนึ่งเรียบร้อย จบไปอย่างรวดเร็วหลักการทำแรงเงาก็คือเอาทั้งหมดเห็นไหมทั้งหมด ลบที่มันไม่แรงเงาลบตรงนี้ทิ้งไปลบตรงนี้ทิ้งไปลบตรงนี้ทิ้งไปก็จะได้ที่เราแรงเงานั่นเอง โอเคเนาะอ่ะไปต่อครับข้อสอง อืม ข้อสองก็ยัง หาพื้นที่แรงเงาอยู่เหมือนเดิมถูกปะอ่ะโจทย์ครับ บอกว่ารูปใดต่อไปนี้เป็นการพับรูป A B C D ตรงนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้า A B C D ตามแนวเส้นทแยงมุม เอ ซี อืมตามแนวเส้นทแยงมุม เอ ซี ตรงนี้ เห็นปะถ้าพลิกขึ้นไปตรงนี้พลิกขึ้นไปปุ๊บไอตัวนี้ก็คือเป็นตัวนี้เห็นปะแต่ตัวนี้ก็คือนิดเดียวเห็นปะอารมณ์นี้แสดงว่าไอตัวนี้ครับสูงก็คือสิบสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ เอ ดี เนี่ย เอ ดี เนาะ เอ ดี เนี่ยมันจะได้เท่ากับ ดี ซี ก็คือตรงนี้เท่ากับตรงนี้แล้วก็เท่ากับตรงนี้นั่นคือ เอฟ ซี โจทย์หาว่าพื้นที่สามเหลี่ยม เอ อี ซี เอ อี ซี คือรูปนี้ก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงปกติเห็นปะตรงนี้ก็คือสิบสอง เก็ตปะ พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือสิบห้าสูงคือสิบสองก็จบแล้วสิ ตัดปุ๊บเป็นหก สามสิบ แบบนี้ทดสามแล้วก็เป็นเก้าถูกปะก็คือเก้าสิบตารางเซนติเมตรนั่นเอง จบแป๊บเดียว ง่ายๆเนาะอันนี้เขาออกง่ายๆไม่ยากเท่าไหร่แต่เป็นข้อสอบแข่งขันนั่นแหละ โอเคเคลียร์ป่ะเคลียร์ป่ะ อ่ะไปต่อครับไปต่อไม่มีอะไรเนาะน้องบอกว่าอ้าวพี่ทำไมถึงไม่หาสูงสูงมันเป็นแบบนี้ก็ได้ถูกป่ะ อ่าใช้สมบัติอะไรครับสมบัติฐานที่มีฐานเดียวกันแล้วก็ความสูงเท่ากันจะอ่าพื้นที่จะเท่ากัน แบบนี้สิบห้า แต่สูงสิบสองก็เท่ากันอยู่ดีโอเคหรือว่าเฉียงแบบนี้ก็เท่ากันอยู่ดี เคลียร์เนาะ โอเคครับไปต่อเลยข้อสาม ข้อสามเป็นเรื่องสี่เหลี่ยมคางหมูบ้าง A B C D เนี่ย A B C D กี่ตาราง กี่ตารางอ่ะว่าไป ว่าไปว่าไป อ่ะสี่เหลี่ยมคางหมูครับพื้นที่ สี่เหลี่ยมคางหมู เท่ากับอะไรนะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนานก็คือ ยี่สิบบวกสี่สิบ ถูกปะ แล้วก็คูณสูง เอาสูงยังไม่มีนี่ไง h เป็นความสูง ตั้งฉาก โอเค เกิดรูปอะไรครับ เกิดรูปนี่ไง สามเหลี่ยม ปึ๊บ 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 ตรงนี้ก็คือ ยี่สิบ ถูกปะ เพราะว่าตรงนี้เท่ากับตรงนี้ โอเค แล้วก็เกิดสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ ถ้าใครจะไปใช้ปีทาโกรัสก็เป็นแบบนี้เนาะ แต่พี่เบิร์ดบอกว่าลูกศิษย์พี่เบิร์ดก็บอกว่าโหกระจอกมากใช้เทคนิคชุดอุลตร้าแมนนั่นเอง นี่ไง ถ้าเป็นวิธีจริง อ่า วิธีจริงก็จะเป็น h กำลังสองบวกยี่สิบกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้ากำลังสองว่าไป ก็จะเป็น h กำลังสองบวกสี่ร้อย เท่ากับหกสองห้า อ่า h กำลังสองก็จะได้เท่าไหร่เนี่ย สองสองห้าเนาะ h ก็ได้เป็นสิบห้า ถูกปะ แต่เราบอกบ้าจะมาทำงี้เสียเวลาตายใช้อุลตร้าแมนนี่ไง ตัวนี้ก็คือห้าคูณสี่ ห้าคูณห้า ตัวนี้ก็อุลตร้าแมนคือห้าคูณสามได้เลย ห้าคูณสามก็คือสิบห้าได้เลย เห็นปะเท่ากัน โอเค เท่ากันปุ๊บก็ไม่เห็นไม่เห็นต้องมาทำเลย เราจะไม่ทำนะวิธีอย่างนี้เสียเวลา นอกจากมันไม่ออกจริงค่อยว่ากัน โอเค อ่า สิบห้าตัวนี้ก็ได้แล้วครับ ตรงนี้รวมกันเป็น เป็นหกสิบตัดครึ่งเป็นสามสิบ สามสิบคูณกับสิบห้าก็ได้สี่ร้อยห้าสิบนั่นเอง สามข้อไปอย่างรวดเร็ว โอเค เอาไปฝึกใช้ได้เลยเนาะ ฝึกใช้ได้เลย อ่ะ ไปต่อครับ คิดเลขกันนิดนึงแล้วกัน อันนี้เขาเช็คเรื่อง ต้องดูว่าคนออกข้อสอบเขาเช็คอะไร อันนี้เช็คเรื่อง order of operation การทำบวกลบคูณหารอะไรทำก่อน ก็อย่าลืมเนาะ เราใช้อะไรครับ ยกกำลังคูณหารทำก่อน แล้วก็เรียงจากซ้ายไปขวา ถูกปะ ตรงนี้ปุ๊บเจอลบตรงนี้ใส่วงเล็บไปเลย บางคนเอาก้อนนี้ลบก้อนนี้ก่อนก็ผิดทันที เห็นปะ เจอลบปุ๊บใส่วงเล็บครับ นี่ แสดงว่าไอ้ก้อนนี้มันต้องคูณกันก่อน แล้วค่อยมาลบกับไอ้ก้อนนี้ โอเคไหม อันแรกครับเป็นลบสามส่วนยี่สิบหก ตรงนี้ก็จะได้เป็นลบสองกำลังสามเป็นลบแปด ลบแปด ลบอีกห้าเป็นลบสิบสาม คูณด้วยลบสิบสาม แล้วก็ลบไอ้ก้อนนี้คูณกัน ก็จะเป็นหกถูกปะ อ่า แล้วก็ลบหนึ่งส่วนสองกำลังสองก็จะได้หนึ่งส่วนสี่ อ่า คูณด้วยหนึ่งส่วนสี่ ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ลบคูณลบก็ลบลบเป็นบวก สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สอง ตัวนี้ก็จะเป็นสามส่วนสอง ลบคือลบครับ ตัวนี้ก็เป็นสามส่วนสอง สามส่วนสอง ลบสามส่วนสอง ก็จะเป็นศูนย์นั่นเอง ข้อนี้ตอบศูนย์ โอเค เป็นไง ตอบศูนย์ปุ๊บคะแนนเราก็ศูนย์จะบ้าเหรอ ไม่ใช่ ได้แต้มเดี๋ยวได้แต้ม แต่ถ้าทำตรงนี้ผิดอ่ะ คะแนนได้ศูนย์แน่นอน แต่ตรงนี้เราทำถูกต้องแล้วตอบศูนย์ได้แต้มครับผม โอเค ต่อไปข้อห้า ข้อห้า อ่า ข้อห้าถ้าเป็นเรื่องของเรียนม.ปลายเนี่ย เราจะเป็นเรื่องของ expo พอ expo ปุ๊บ เราจะรู้ว่าตัวนี้มันคือฟังก์ชันอะไรครับ ฟังก์ชันลดถูกป่ะ พวกนี้พี่เบิร์ดจะเรียกว่า f ลด หรือว่าฟังก์ชันพวกไม่เต็มบาท ก็คือมากกว่าศูนย์น้อยกว่าหนึ่งอ่ะกำหนดตัวแปรขึ้นมาเลยครับ พี่เบิร์ดให้ a เท่ากับเป็นหนึ่งส่วนสองแล้วกัน เพราะว่าหนึ่งส่วนสองเนี่ยมากกว่าศูนย์แต่ว่าน้อยกว่าหนึ่งนี่โอเคเนาะหนึ่งส่วนสองคือ ศูนย์จุดห้า ว่าง่ายประมาณนั้น โอเค โจทย์บอกว่าข้อใดมากสุด อืม ถ้า a ปุ๊บตัวนี้เป็นหนึ่งส่วนสองปุ๊บ ดูซิมากสุดไหม ไม่น่าใช่ ถูกป่ะ ข้อสองเลย ข้อสองคือลบ a กำลังสองก็คือลบหนึ่งส่วนสองกำลังสองคือหนึ่งส่วนสี่ น้อยกว่าอีก ถูกป่ะ น้อยกว่าไอ้ข้อหนึ่งอีก เห็นไหม ข้อสามครับ หนึ่งส่วน a ก็คือหนึ่งหารด้วยหนึ่งส่วนสองพลิกกลับขึ้นไปเป็นสอง แสดงว่าเฮ้ยไอ้นี่มากกว่า แสดงว่าข้อหนึ่งก็ผิด เห็นป่ะ ไปต่อครับ ข้อสาม ข้อสี่อ่ะ ข้อสี่ ข้อสี่ดูก็รู้ครับ มันก็คือลบเท่าไหร่ครับ ลบสองถูกป่ะ จากข้อสาม หนึ่งส่วน a ข้อสาม หนึ่งส่วน a ตัวนี้ลบหนึ่งส่วน a ก็ใส่ลบสองเข้าไป มากสุดก็ผิดอีก เห็นป่ะ ข้อห้าครับ มันจะได้หนึ่งส่วน a กำลังสอง หนึ่งส่วน a เนี่ยเราได้สองถูกป่ะ กำลังสองก็จะได้สี่ แสดงว่าข้อนี้มากสุดก็คือ แม็ก เลย ข้อนี้ผิดตอบข้อห้าครับผม เคลียร์ไหม คิดเลขอย่างรวดเร็ว ประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องไปสม สมมุติสมบัติอะไรให้วุ่นวาย พอตรงนี้กำหนดตัวเลขเข้าไปก็กำหนดตัวเลขเข้าไปได้เลย โอเค ลุยต่อครับ ข้อสุดท้าย อันนี้รูปกี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหลี่ยม อืม แสดงว่าเขาเช็คเรื่องรูปห้าเหลี่ยมเราก็คือ ใช้สูตรอะไร มุมผลรวมของรูป n เหลี่ยมก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณด้วย n ลบสอง เออ น้องบอกว่า เอาพี่จำยังไงอ่ะ นึกไม่ออก นึกถึงสามเหลี่ยมครับ ถ้าพี่เบิร์ตบอกว่าสามเหลี่ยม เอาสามเข้าไปแทน สามลบสอง จะเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ คือได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ผลรวมของสามเหลี่ยมก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ เห็นปะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ห้าเหลี่ยมเอาห้าเข้าไปแทนครับ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ คูณด้วยสาม แสดงว่าผลรวมก็จะได้เป็นห้าร้อยสี่สิบองศานั่นเอง โอเคป่ะ อืม มาคิดเลขกัน ตัวนี้แปดสิบ แสดงว่าตัวนี้ก็คือหนึ่งร้อย โอเค อ่า ตรงนี้เจ็ดสิบห้า แสดงว่าตรงนี้ก็คือได้เท่าไหร่เนี่ย อ่า ถ้าบวกอีกห้าคือแปดสิบ ก็อีกร้อยก็คือร้อยห้า โอเค รวมกันก็คือได้ร้อยแปดสิบ ตรงนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ โอเคป่ะ สี่สิบเจ็ด บวกอะไรได้แปดสิบ ก็บวกสามสิบสาม เพราะฉะนั้นเป็นร้อยสามสิบสาม อ่ะโอเคครับเรียบร้อยอ่ะย่อหน่อย ตัวนี้ก็คือ A ครับ A คือ A บวกคือบวก ตัวนี้ร้อยกี่อันเนี่ยร้อยหนึ่งสองสามสี่พี่เบิร์ดบวกไปก่อนเลยสี่ร้อย แล้วก็ค่อยเอาหลักสิบบวกกันสามสิบสามบวกห้าเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกอีกสิบก็เป็นสี่สิบแปดเนาะอ่ะสี่สิบแปด เท่ากับห้าร้อยสี่สิบ โอเคเพราะฉะนั้น A ก็จะได้เป็นห้าร้อยสี่สิบเนี่ย ลบด้วยสี่สี่แปดอ่ะลบแบบนี้เลยก็ได้ขี้เกียจตั้งตั้งลบงี้จะได้ลบง่ายๆตัวนี้เป็นสองเนาะอ่ะตัวนี้เป็นสามตัวนี้ก็จะเป็นเก้าเพราะฉะนั้น A ก็คือเก้าสิบสองนั่นเอง จบครับ อืมเรียบร้อยครับผมห้า หกข้อนะหกข้อก็ข้อสอบ Tedet ปีสองห้าหกสามก็ไปดูได้ไปดูได้เนาะ อ่าก็มีข้อสอบดีๆเยอะแยะทางเนี่ยทางสถาบันออกข้อสอบเขาก็ทำข้อสอบดีๆมาให้น้องๆฝึกทำเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันหาได้หาง่ายหาหมดเลยอ่ะมันไม่เหมือน ข้อสอบสมัยก่อนแต่ว่าพอ ไอ้ที่มันได้มาง่ายๆเนี่ยก็ต้องสกรีนดีๆว่าตรงเฉลยทำถูกไหมอะไรถูกไหมก็ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไปครับผมโอเคสำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆหรือพี่ๆหรือผู้ปกครองที่ต้องการสนับสนุนช่องอ่าช่องทางนี้ก็จะขึ้นรายละเอียดต่างๆไว้ที่หน้าจอนะก็สามารถสนับสนุนได้ทางช่องทางได้เลยครับผมโอเคครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่เตรียมสอบทุกๆคนครับผมวันนี้เอาคลิปดีๆมาฝากเท่านี้ครับใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่เรารักได้เลยครับผมไว้มาสนุกด้วยกันไว้มาเรียนรู้ด้วยกันใหม่อยากได้คลิปดีๆแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ